สบายดีเนะาะสาากุลสกุนตั้งแต่สบายดีไม่เป็นหนองตอนอคำอีกพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศเห็นคลิปในเตียงเนาะไปเชียร์เรื่องเพื่อนเดืองชันให้น้องตุกน้องติกงนะ๊กน้องไล่เนาะบรรยากาศเอาใจไว้พี่น้องเยเนาะพี่น้องก็นน <c oughs> ะเช่นหลายๆคลิปนะเนาะในเตียงเราเขาไปเชียร์ให้ยัง เงื่อนดึงสั้นอะไพี่น้องเนาะในตอนนั้นเขาเป็นเอฟซีนห้องเอ้แจงเนาะติดตามเพื่อนกับสี่ปีอยู่สี่ปีสามปีอะไรอยู่พี่น้องเนาะเป็นปฏิกรรมน้องบั็นเด็กใส่เดีแจงเนี่ยเขาเราไม่ได้เนาะพี่น้องมันเกินไปนะเออเน่องเป็นก็นะป๋าดีว่าก็ยังหมักไม่ได้ไอ้แจงอะไรแต่ว่านอ้องเพื่อนเนี่ยสี่ ทำทาเสีจักิวาละไรดีนะคือแม่คลิปนั่นแหละเนาะพี่น้องนะเทียนดีได้มาบางทีทำกันเลยพี่น้องมันลายเทือแล้วมาไหนมันก็แบบเก่าอันนี้มันไพ่ลายเทื่อว่าว่าว่าทุบๆว่านั <story. revealing S 1> ่นดูไพ่ลายเทื่อไพ่มาลายเทื่อนับตั้นเตาบุญกขามาผมมาเรื gran, ่องไหนบ่มีว <man>. ่าชีบ่มีเรื่องอันหมาปวดสมองเรื่อง เรื่องชา้นนี่นั่นต,ต้งตแต่ชาวบุญแล้วเขมามาเมื่อแรกเลยว่าเย่างชา้นจังที่อยู่คณะได้เห้เราเอาใช่ก็ติงต็งนี่ตัวคิดว่าต็งมามีปัญหาบ่ตัววราได้ไตรทลองว่าผมดูตรงๆบ่แต่ว,ตว,ตว่าติงมาจากไม่มาช่างปัญหาให้ตัวบ่เขาก็ว่ามันเกิดชิมีอยู่ได้ปัญหาเลยมีปัญหาแบบไรเธอมันเชียร์กันแล้วแหละมันเกิดน,นอกอยู่ใช้มันสบายใจนอกมันเกิดง่งายแต่อันนี้แบบ ต้องการความกดดันนะนะติ่งบ่ได้กดดันแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกติ่งแบบนั้นตัวให้ติ่งว่าได้ไรแบบนั้นแหละเขาเอื้อนกดดันอ่าแล้วติตงต่งมีชวนได้ชวนเสียงยังนั่นตัวติ่งถามตัวนี้นมันก็บ,บ่มีดแล้วแหละนี่แต่ว่าน้องกบบระบอกมีดยังชวนได้ชวนเสียงได้เลยแหละได้ถ้าสมมุต่าเมียตัวได้ตัวอยู่ในตัวก็ได้ไมันเป็นยังชีโบได้บ,บ่กบอคันอยู่แบบมีดอยู่แบบปวดสมองครับน้องตรงแล้วอยู่ถ้ำดีดีกลัวอ่าตัวก็ไปอยู่ถ้ำฉันพาเมียตัวไปอยู่ถ้ำผู้น้องอยู่แทบเบาเออก็ไปเลยอยู่แทบไหนอ่า โมยูเราเคลื่อนหลังนี่นะว่าตรงตรงอ่ะยูกับโมยูกับชิบ่ายยังส์หน่อยูเลยที่กลับไปอ่ากลับแล้วเดี๋ยวนี้อืมตัวว่าได้ได้บ่โมยูเด้อโมยูเออโอเคนี่ล่ะเดี๋มาใกล้ติงบมได้อยากมาใกล้ตัวหรอกนะมาเข้ามากแต่งฉันออกมานี่ติ่คุยเรื่องดินนี่แล้วได้โมนี่สร้างเป็นแท่นี่ติงมาคุยใกล้เกี้ยวให้ตัวไรใกล้เกี้ยวเฮี้ยงอีกอ้าวติ่งจิมันมัน เทเปมื่อหนาเด้เดีจ้าเดี๋ยวว่าเรื่องนั้นนี่ใช่ขี้เละพี่น้องเลยเนาะคลิปกาคือพี่น้องเห็นอะไรพี่น้องพี่น้องจิตวิญญาณยังไงเนาะทสงเราบข่าวในก็หลับก็ได้หวะเนาะมันเกินไปนะเนาะเพชรชัผู้มีบระคุณเนาะโดยอยู่ทุกอย่างเนาะจนได้เพื่อนได้ที่ดอกที่ดินพี่น้อง เนาะแล้วก็มาเป็กแพติการ,ร์แบบนี้มันก็นโ,อโอเคเน,น,น,นาะนในฐานะเ้าเป็นนิสซี่ห้องไเตียเนาะติดตามเพิ่นมาดูอยูอ่เราเลยเนาะแล้วก็มาซื้อโซ่ในผลงานเพิ่นเนาะที่เพิ่นซอยคนโต๊ะโต๊ะได้เงาไปเราเลยเนาะเราก็ติดตามเพิ่นก็นกนโอ้ทุกคลิปเนาะแต่เมื่อนี่ก็ยังเหล้วก็คิดว่าได้ดีเนาะ สิเห็นใจเพคนแบบนั้นเนาะคนที่มีพวุณเนาะที่จะช่วยแได้ดีเนาะมันก็เกินไปเนี่ยแหละก็มโนเลยเนาะมันจะได้เขาก็ับก็จบคลิปวันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ